เราจะเกิดอุบัติเหตุนะ นายสุวัสดิ์ประกอบมูล
เงินซื้อไม่ได้
ท่านท่านดูไว้ว่า ท่านจะดูแม่นฮะเท่าที่ผมอยู่กับท่านนะมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ การเดินทางคือ มันเป็นรถสวนผมใช่ไหมที่ผมใช้อยู่เนี่ย ไปเพชรบุรีเพื่อดูงานปั้นนะฮะงานปั้นพวกนี้ ท่านบอกว่า เราจะเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยผมก็ตกใจเอ๊ะ แล้วเราจะไปทำไมหลวงพ่อ เราไม่ไปไม่ได้เหรอ เขาบอกว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ผมบอกเอ้า ไปเป็นไปลองดู ผมไปวันนั้นเกิดอุบัติเหตุสามเที่ยวครับกับรถผมขับระวังเลยตลอดครับผมผมรู้สึกว่า
เกิดเลย ระวัง
เออ หลวงพ่อไปก็ไป ในเมื่อเขากำหนดแล้ว
คือหลวงพ่อทัก หลวงพ่อทักแล้ว
ครับชาวบ้านที่นี่เขาจะ ศรัทธาเรื่อง หนึ่ง ดูดูเลิกดูยามอะไรพวกนี้ฮะ ครับ การดูเลิกดูยาม การจะปลูกบ้านการจะเจิมรถอะไรพวกนี้ ก็ให้หลวงพ่อมา ทำตลอดขอเชิญท่านมาร่วมบุญร่วมกุศลณวัดพนมเศษเหนือที่สามเมษายนนี้ ซึ่งตรงกับ วันเกิดหลวงพ่อโดยการนำของ คุณป๋องสุพรรณให้ทำการสร้างเหรียญชนะจนเพื่อมาสร้าง หรือบูรณะพระอุโบสถครับขอบคุณครับ